บอสโจโพสต์เดือดเรื่องมาลัยว่าต้องโอนผ่านบัญชีแม่หน่อยกับพ่อกานต์ชัยเท่านั้น บางคนใส่บัญชีตัวเอง มาลัยไม่มาถึงศิลปิน เกิดอีหยังขึ้นน้อพี่น้องเมื่อนะคะหนุ่มโจยมนินทร์วงศาค่ะพี่น้อง หรือบอสโจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เพิ่นโพสต์เดือดเลยค่ะพี่น้องลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ โพสต์ว่าจังไดนั้นพี่น้องมาฟังกันค่ะ เพิ่นโพสต์บอกว่าโอ้ทำเป็นกระบวนการจริงๆ มีช่อง YouTube เล่าข่าวพวกนี้ จะเชียร์ศิลปินรักยิ่งกว่าลูกในไส้ รักศิลปินมาก ปกป้องศิลปินแบบสุดพลังสุดชีวิต ต่อมาคือเปิดบ้านฮัก ระดมมาลัย ก็เงินจาก เอฟ ซี นี่แหละ บางคนใส่บัญชีตัวเอง หรือได้ส่วนแบ่งจากมาลัย มาลัยมาไม่ครบถึงศิลปิน เงินทำเสื้อบ้าง โอ้ สร้างเรื่องดราม่าต่างๆ ให้คนเกลียดชังศิลปินคนอื่น เกลียดชังองค์กรบ้าง เพื่อให้ เอฟ ซี ที่รักศิลปิน สะใจชอบใจ และมีคนมาชมเยอะๆ มียอดวิว มีรายได้ด้วยการระดมจากแฟนๆ หลายหลงเชื่อ เพราะรักศิลปิน ยักยอกเงินมาลัย อาศัยคนมีกระตัง พ่อพ่อแม่แม่หรือเน้น เอฟ ซี ต่างประเทศ ผมมีหลักฐานชัดเจนและ และใครมีข้อมูลเรื่องราวคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่งมาแชทให้ผม หรือผจก.หรือเลขา ผมด่วน ตอนนี้ตาสว่างและ หลังจากเก็บข้อมูลมานาน ที่มาแสวงหาผลประโยชน์และยอดวิวเพื่อให้แสงให้รายได้กับตัวเอง เตรียมรอประกาศรายชื่อใครมีหลักฐานอีกส่งมาด่วนๆว่าสันค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะยังบ่พอค่ะ เพิ่นก็มาโพสต์อีกค่ะพี่น้องโพสต์ว่าหยังมาฟังกันค่ะ โพสต์บอกว่าสำหรับมาลัยลูกสาวใครจะโอนมาลัยให้โอนผ่านบัญชีแม่หน่อยเท่านั้น คือทางตรงย้ำแม่หน่อยเท่านั้น และในส่วนที่จะโอนผ่านโซเชียลที่ไว้ใจได้คือช่องทางพ่อกานต์ชัยวสันค่ะพี่น้อง บอสโจโพสต์เดือดละเด้อเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่โพสต์นะคะเนาะ เอฟ ซี ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะ เพราะฉะนั้นเด้อพี่น้อง คันผู้ใดสิโอนมาลัยให้ลูกสาวคือน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะเด้อกะโอนผ่านช่องทางของแม่หน่อยนะคะเนาะ ผ่านโซเชียลกับช่องทางพ่อกานต์ชัยเท่านั้นเด้อ คันช่องทางอื่นอย่าโอนเป็นเด็ดขาดค่ะพี่น้อง เพราะว่าบอสโจและโพสต์มาเตือนแล้วค่ะว่ามาลัยบ่ฮอดศิลปิน คันแม่นฮอดก็ฮอดบ่ครบว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะที่บอสโจและโพสต์แบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ กะมีคอมเมนต์จาก เอฟ ซี และก็ชาวเน็ตหลายหลายค่ะ มาฟังคอมเมนต์แรกกันค่ะพี่น้อง คอมเมนต์แรกค่ะ เพิ่นบอกว่าเป็นกำลังใจให้บอสโจครับ เพิ่นว่า จัดไปค่ะพวกชาวเกาะเกาะคนอื่นแดกจัดให้หนักๆเลยค่ะ มันทำกับหลายวง ยิ่งวงไหนมีกระแสมันเกาะทันที ปั่นกระแสเรื่องลบๆว่าสันค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่าแม่นครับ หากินแบบเนียนๆใส่ร้ายใส่ความเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ถ้าไม่ไปให้ร้ายคนอื่นใส่ความคนอื่นคนไหนไม่มาทางเดียวกับตัวเอง ก็แอนตี้รวมกันไปเลยว่าเป็นพวกเดียวกับฝ่ายนั้น เป็นแบบนี้เหมือนเขียนเรื่องราวและกำกับเองเลยว่าสันค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า ทีมบอสโจลุยเลย เพิ่นว่าจัดเต็มระบบครับบอสโจเป็นกำลังใจให้บอสโจนะนะคะเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่าจะคอยดูว่าจะทำได้จริงไหม คอยมานานแล้วเปิดมาเลยจะได้รู้ใครเป็นใคร ถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิด ไม่ใช่โพสต์ไปวันๆ เอาผิดตามกฎหมายด้วยไหม กรณีตัวอย่าง แต่ก่อนก็บอกจะฟ้องกลุ่มหมอลำกลุ่มหนึ่งที่เอาออไปแขวนด่าสนุกปาก ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเรื่องซาก็เงียบอีก รู้ว่ามีคนปั่นก็ต้องเอามาดูเป็นตัว ตัว เอฟ ซี เขาจะได้รู้ตัวอย่างไลฟ์สดช่องหลักด่ากันไปกันมาเต็มไลฟ์แทนที่จะบล็อกพวกเขามาป่วน ปล่อยมันด่าอยู่นั่นแหละว่าสันค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าตรวจสอบให้หมดทุกเพจทุกช่องครับ ยิ่งช่องที่เปิดเองนี่แหละตัวดีเลย สู้ๆครับบอส เพิ่นว่าจริงค่ะบอส เป็นกำลังใจค่ะบอส จัดการให้เป็นตัวอย่างเลยจ้ะบอส ว่าสันค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาครับ รู้มาแต่ดนตอนอ้ายกะนึกว่าแนวทางของวงครับ ว่าสันเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่าถูกต้องแล้วครับ บางครั้งปัญหาที่ยิ่งใหญ่ก็อยู่ใต้ตาแบบจมูก แม้จะใกล้เพียงใดก็เห็นแค่ลางๆ ต้องส่องกระจกวงเล็บคนรอบข้างบอกกล่าวถึงจะชัดเจนสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะทำเป็นแก๊งทำเป็นมิจฉาชีพมีทุกที่เลยครับ ระวังกันด้วย บางคนก็บอกว่าลุยๆครับบอส เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องนั่นล่ะจังใดกะเนาะเป็นหูเป็นตาซอยบอสโจนี่เด้อเนาะค่ะเนาะสงสารเนาะค่ะเนาะสงสาร เอฟ ซี เพิ่นก็อุตส่าห์โอนเงินเข้ามาเพิ่นก็อยากให้ศิลปินเนาะค่ะเนาะก็ต้องให้ศิลปินเด้อคันผู้ใดอยากโอนมาไล่นะคะเนาะกะโอนมา ให้ถูกช่องทางเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดอยากโอนมาให้ลูกสาวนะคะน้องอุ๋งอิงนะคะก็โอนผ่านบัญชีแม่หน่อยแล้วก็พ่อกานต์ชัยเท่านั้นเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะหลังจากบอสโจนะคะเพิ่นโพสต์ว่าให้โอนมาไล่ให้ลูกสาวผ่านช่องทางใดนั้นแล้วนะคะเนาะ เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อค่ะเพิ่นบอกว่าสุดยอดครับต้องแบบนี้ครับถูกต้องและชัดเจนปลอดภัยทั้งผู้ให้และผู้รับแน่นอนนะคะเพราะว่ามาไล่ถึงมือลูกสาวแน่นอนมาสั่นครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะพี่น้องคอมเมนต์ต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่าในกลุ่มบ้านฮักทุกหลังเห็นปักหมุดบัญชีแม่หน่อยนะผมโอนให้ร่วมกิจกรรมแทบทุกครั้งเลยเพิ่นว่าโอนเข้าแม่หน่อยตลอดจ้าถูกต้องครับผมเพิ่นว่า ทุกคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าทุกคนก็โอนผ่านแม่หน่อยตลอดว่าซั่นบางคนก็บอกว่าโอนผ่านอ้ายกานต์ชัยครับว่าซั่นปลอดภัยและมั่นใจที่สุดชัดเจนมากที่สุดค่ะบอสเพิ่นว่าดีมากพ่อโจต้องพูดแบบนี้แหละถูกต้องแล้วสุดยอดโปร่งใสชัดเจนค่ะบอสนะคะเนาะถูกต้องชัดเจนที่สุดเอาชื่อศิลปินไปหากินเงินถึงมือแค่ครึ่งเดียวนอกนั้นอมไว้เองว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กับชาวเน็ตเพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะช่องพ่อนนท์ก็ไว้ใจได้อยู่ครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่บ้านฮักน้องทางบ้านฮักก็ให้โอนเข้าบัญชีแม่หน่อยตลอดไม่เคยโอนบัญชีอื่นเลยจ้ามีด้วยเหรอบ้านฮักที่โอนเข้าบัญชีส่วนตัวสบายใจทุกครั้งที่โอนเพราะถึงมือลูกสาวแน่นอนค่ะว่าซั่นค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเนาะเห็นด้วยครับบอสโจสุดยอดจากบอสโจเป็นว่าเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าช่องพ่อกานต์ชัยอีกช่องหนึ่งจ้าที่จริงใจและไว้ใจได้เป็นที่หนึ่งเลยจ้ารักอีหลาไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นและพ่อนนท์พ่อยุทธด้วยจ้าได้ทุกบาททุกสตางค์เลยจ้าให้อีหลาหมดเลยสุดยอดค่ะบอสโจ นี่แหละคือการปกป้องพวกชอบด่าบอสเห็นยังว่าแกเล่นทั้งวงกว่าทั้งหมดเล่นทั้งยวงกว่าทั้งหมดค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยในเด้อค่ะเด้อที่อ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี กับชาวเน็ตผิดค่ะพี่น้องคอมเมนต์ต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่าชัดเจนที่สุดครับเคยเกิดขึ้นมาให้เห็นแล้วแม่แม่ ฮักเพิ่นว่าบางคนก็บอกว่าบ่ได้โอนมาลัยให้อีหลาดอกจ้าโอนให้แต่ยมนินทร์นามวงศาซื้อบัตรกลุ่มปิดสนับสนุนตลอดทั้งสองวงจ้าว่าซั่นค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะก็เป็นคอมเมนต์จาก เอฟ ซี เนาะกะนะคะพออ่าพ่อโจบอสโจแล้วก็ได้ออกมาโพสต์นะคะย้ำเตือนให้ เอฟ ซี นะคะว่าให้โอนตรงเลยเด้อบ่ต้องโอนผ่านผู้ใดโอนผ่านสองคนนี้ว่าซั่นค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะอุ้มก็นำข่าวสารมาสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อเอาข่าวสารมาบอกสู่พี่น้องกันฟังเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ